สวัสดีค่ะ Khongkhwan นะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ขวัญจะมาแนะนำเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งซึ่ง มันสำหรับใช้เพื่อผลักนะคะ ครีมต่างๆที่เราบำรุงผิวนะคะ ให้เข้าไปในชั้นผิวที่ลึกขึ้น แล้วก็ช่วยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนี่ MADAMI นะคะ Innovation for Face นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องผลักครีมนะคะ เข้าสู่ผิวหน้าให้ได้ลงลึกได้ยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องแบบนี้นะคะ นี่แกะออกมา น้ำหนักมันก็จะเบาๆนะคะ ไม่หนักเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับเลือกได้ด้วยว่าเราจะใช้เป็นโหมดไหนนะคะ เดี๋ยวขวัญจะอธิบายให้ฟังนะ เจ้าเครื่องนี้นะคะ MADAMI นะคะ มันมีความสามารถตรงที่ว่ามันมีประจุไฟฟ้าค่ะ ที่แบ่งออกเป็นประจุบวกแล้วก็ประจุลบนะคะ ประจุบวกเนี่ยเราก็จะใช้ต่อเมื่อเราต้องการทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะ มันสามารถเข้าไปได้ลึกถึงว่าแบบเอ่อพวกสิ่งสกปรกที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนนะคะ สามารถดึงออกมาได้นะคะ โดยใช้ประจุไฟฟ้านะคะ เราจะใช้คู่กับคลีนเซอร์นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็บีบบีบใส่เครื่องใช่ไหมแล้วก็นวดทางหน้าอย่างนี้นะคะ ถูไปเบาๆตามหน้านะคะ เพื่อให้หน้าสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการใช้ในการบำรุงผิวนั่นเองนะคะ เจ้าเครื่องนี้มันจะผลักครีมที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยลงไปให้อยู่ในแบบชั้นลึกมากขึ้นเพื่อให้ประสิทธิภาพของครีมนะคะ มันเห็นผลไวขึ้นนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครีมนานๆต่อเนื่องเป็นเดือนนะคะ ก็จะย่นระยะเวลาในการใช้ครีมนะเพื่อให้ได้เห็นผลเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เปลืองครีมน้อยลงด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้นะคะ จะทำให้ครีมเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราใช้นะคะ เห็นผลไวขึ้นนะคะ อย่างขวัญอะใช้คู่กับพวกครีมลดรอยสิวนะคะ ก็คือภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันแบบเห็นผลได้ชัดเลยนะคะว่าปกติเราใช้เนี่ยมันไม่ค่อยจะลดใช่ปะแต่พอขวัญใช้เจ้าเครื่องนี้นวดนวดทุกวันนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็น ปรากฏว่ารอยสิวมันจางลงเร็วขึ้นด้วยนะคะ คือเครื่องนี้เขาเคลมว่าเห็นผลภายในเจ็ดวันนะคะ ขวัญก็เออโอเค มันใช้ได้ผลจริงนะคะ อย่างพวกรอยสิวใหม่ๆที่เพิ่งเกิดนะคะ คือแทบจะหายไปเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะมาใช้ให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงไปดูกันเลย สำหรับใครที่สนใจเจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็สามารถไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรง description box ข้างล่างนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ นี่ก็ขวัญก็ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ แล้วขวัญก็จะมาเอ่อทำให้ดูนะคะว่าเวลาเราใช้เจ้าเครื่องMADAMIตัวนี้นะคะ เขาใช้กันยังไงนะคะ วันนี้ขวัญจะมาสาธิตด้วยการเอ่อใช้ประจุลบนะคะ ในการผลักเนื้อครีมนะคะ ให้เข้าสู่ผิวได้ลึกยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยย่นระยะเวลาในการใช้ครีมเพื่อให้เห็นผลได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ปกตินะคะ ขวัญก็จะใช้ครีมเนี่ยแต้มไปทุทั่วหน้าก่อนนะคะ เป็นห้าจุดทั่วหน้าเนาะ เดี๋ยวจะแต้มให้ดูนะ เป็นครีมอะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่ประจำทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต้มลงไป โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดเครื่องค่ะ โดยการ ดึงไปที่ประจุลบนะคะ เครื่องก็จะสั่นแบบนี้นะ เจ้าเครื่องเนี้ยอย่างที่ขวัญบอกก็คือมันมีหลักการคือมันสั่นด้วยคลื่นไฟฟ้านะคะ มันก็เลยทำให้ ครีมเนี่ยมันลงไปสู่ผิวได้ลึกขึ้น เพราะมันทำให้ครีมนะคะ แตกตัวเป็นอนูเล็กมากๆ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะ มันก็จะซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นค่ะ เนี่ยเราก็นวดๆไปเลยทั่วๆหน้านะคะ ตรงไหนที่เราเป็นรอยสิวเยอะๆนะคะ เราก็อาจจะเน้นนิดนึงโดยการแตะค้างไว้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสิวเยอะใช่ไหมควันก็จัดการ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดการปิดเครื่องนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องค่ะ เป็นอันจบค่ะ สำหรับใครที่สนใจเจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็สามารถไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรง description box ข้างล่างนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย